เพลงเด็ก
เต่าเอ้ยเต่า P E N G U I N
เป่าคีลาดเป่า
ได้เวลากินข้าว
ความรู้สารานุกรม นิทาน
A
พยัญชนะและสระ
สูตรบวก สูตรลบ
เข้าสู่โหมดจัดเรียง เด็กๆ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
สูตรคูณ สูตรหาร
เพลงเด็กภาษาอังกฤษ เสียงหัวเราะ นิทานภาษาอังกฤษ เสียงสัตว์
สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ
มาเลี้ยงสวมชุดไดโนเสาร์กัน มาแต่งตัวกันให้พร้อมแล้วเราคำรามเสียงดัง เรามารวมตัวไดโนเสาร์
อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือสำหรับเด็กเสริมการเรียนรู้เสริมพัฒนาการนะครับ มีปุ่มกดให้มากถึง ยี่สิบแปด ปุ่มเลยนะครับ มีทั้งเพลงเด็กนิทานการบวกลบคูณหารเพลงภาษาอังกฤษเสียงหัวเราะเสียงสัตว์ก็มี รูปทรงเหมือนโทรศัพท์แบบนี้ น้ำหนักเบาถือง่ายนะครับ มีแสงไฟสวยๆแบบนี้ด้วย มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จได้ ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ราคาถูกมากเลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์